ท่านผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยท่านเศรษฐพุฒิสุทธิวาทนฤพุฒิก็ได้ออกมาเตือนนะครับว่าทุกธนาคารกลางทั่วโลกกำลังเผชิญหน้ากับความเสี่ยง 3 มิติด้วยกันนะครับประการแรกก็คือการบริหารดูแลจัดการทางด้านเงินเฟ้อด้วยนโยบายที่สามารถที่จะปรับปรุงรวดเร็วและสามารถใช้งานได้จริงนะครับและปัญหาใหญ่ที่สำคัญที่สุดก็คือการเปลี่ยนแปลงทางสภาพภูมิอากาศที่กำลังส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจทั่วโลกครับ ท่านเศรษฐพุฒิสุทธิวาทนฤพุฒิท่านผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยได้กล่าวปาฐกถาในงาน BOT BIS Conference Central Banking Amidst Shifting Ground และท่านได้ระบุนะครับว่าธนาคารกลางทั่วโลกนั้นกำลังเผชิญหน้ากับความท้าทายในการรักษาเสถียรภาพเศรษฐกิจการเงิน 3 มิติหลักด้วยกันครับ มิติที่ 1 คือบริบทเศรษฐกิจการเงินที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะครับโดยเฉพาะเงินเฟ้อที่อยู่ในระดับสูงจากปัจจัยด้านอุปทานเป็นหลักครับซึ่งต่างจากเดิมนะฮะที่เงินเฟ้อนั้นจะถูกขับเคลื่อนโดยปัจจัยทางด้านอุปสงค์ครับ มิติที่ 2 คือกรอบความคิดในการดำเนินนโยบายที่ต้องมีการปรับเปลี่ยนให้สอดคล้องกับบริบทใหม่นะครับทั้งการดำเนินนโยบายการเงินเพื่อดูแลเงินเฟ้อการกำกับดูแลภาคการเงินภายใต้กระแสโลกใหม่อย่างดิจิทัลซึ่งจะทำให้ธนาคารกลางนั้นจำเป็นต้องหาสมดุลระหว่างการส่งเสริมนวัตกรรมและการดูแลความเสี่ยงต่อเสถียรภาพระบบการเงินครับ และสุดท้ายคือการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศโลกนะครับซึ่งจะเป็นมิติที่ท้าทายมากที่สุดครับและต้องอาศัยความร่วมมือจากหลายภาคส่วนภูมิทัศน์ที่เปลี่ยนแปลงและมีความซับซ้อนมากขึ้นดังกล่าวส่งผลให้ธนาคารกลางนั้นจำเป็นต้องปรับมุมมองแนวโน้มนโยบายและเครื่องมือเพื่อใช้รับมือกับความท้าทายได้ตรงจุดทันเหตุการณ์และพร้อมปรับตัวเพื่อเปิดรับข้อมูลและความคิดเห็นนะครับรวมไปถึงประสานงานกับหลากหลายภาคส่วนให้มากยิ่งขึ้นเพื่อให้สามารถทำหน้าที่ดูแลรักษาเสถียรภาพเศรษฐกิจการเงินซึ่งถือว่าเป็นพันธกิจหลักของธนาคารกลางต่อไปได้อย่างราบรื่นครับ นอกจากนี้ภายในงานนะครับยังมีการเสวนาในหัวข้อพลวัตของเศรษฐกิจและเงินเฟ้อซึ่งถือเป็นความท้าทายสำคัญของธนาคารกลางทั่วโลกส่งผลให้มีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายพร้อมกันทั่วโลกครับส่งผลให้อัตราแลกเปลี่ยนและเงินทุนนั้นเคลื่อนย้ายระหว่างประเทศมีความผันผวนสูงกว่าในอดีตครับ ทางธนาคารกลางนั้นมีภารกิจสำคัญนะครับในการดูแลเสถียรภาพเศรษฐกิจการเงินสอดประสานกับนโยบายการคลังเพื่อรักษาสมดุลของการเติบโตของเศรษฐกิจควบคู่ไปกับการควบคุมเงินเฟ้ออย่างมีประสิทธิภาพครับขณะเดียวกันในระดับโลกจำเป็นต้องมีการประสานนโยบายระหว่างธนาคารกลางเพื่อลดผลกระทบของการดำเนินนโยบายเพื่อดูแลเงินเฟ้อทั้งต่อประเทศที่กำลังพัฒนาและประเทศเศรษฐกิจหลักที่เป็นต้นทางของนโยบายด้วยครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการย่อโลกเศรษฐกิจกับผมป๊อปณัฐพงศ์นำศิริกุลนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดรับชมติดตามข้อมูลข่าวสารและคลิปวิดีโอดีๆก่อนใครที่นี่ที่เดียว TNN ช่อง 16 ครับ